เพียงพี่ได้พบสบตา น้องมาเที่ยวที่วสป
พอได้เห็นหน้าเขาเพียงหน่อยเด
ตั้งเสียงน่าดู
ี ยว
น่ารักจังเลย
ครั้งเดียวที่ใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยแอบมองเขาอยู่ได้
อาจารย์เราจะเล่าให้ฟัง นักร้องฝ่ายชายร้องดี อักขระดีร้องเต็มเสียงมีความจริงใจในการร้อง อาจารย์เหนาให้10 คะแนน นักร้องฝ่ายหญิง ร้องแกว่งไปแกว่งมา แต่งตัวไม่เข้ากับบรรยากาศ ใส่ชุดเจ้าสาวมาทำส้นตีน อาจารย์เหนาไม่พอใจ ให้5 คะแนน
เฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวเขาก็รู้หรอกเดี๋ยวเขาก็รู้หรอก
มันต้องจะรู้เลยอะไร
ออกอาการทำไม
เอาอาการอะไรมึงแล้วมึงไปออกอาการทำไม
โอ๊ยอยากขี้เหร่อะ โอ๊ยอยากขี้เหร่
มึงขี้เหร่แล้ว สมดังใจมึงแล้วเนี่ย
พี่
อะไร
เราก็ต้องคุยเขาพี่ทำอย่างนี้พี่มีพิรุธเดี๋ยวเขาก็จับได้หรอก
เฮ้ยยังไงกัน
มึงอยู่เฉยๆไว้
ไม่มีอะไรค่ะ
ใคร น้องปะเนี่ย
พี่ชอบมองน้องผมไง
แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรมึงเนี่ยฮะ
เปล่ามันเขี้ยว
ไปพวกท่านรออยู่
โอเค
เดี๋ยวน้องมึงกูดูแลให้
ก่อนนะมึงนะ เดี๋ยวก่อนนะมึงนะไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวก่อน ไอ้ตลาด ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจยัง
ชื่ออะไรจ๊ะ
เข้าไปอยู่
ชื่อชาตะวันเหรอ
เฮ้ย
โอ๊ยตกใจ เขาอ่อน
นี่บอกน้องด้วยยางน้องมึงติดชุดกูแล้วเนี่ย พี่หยอกพี่หยอกพี่หยอก
เหงื่อ
ยังไงมึงชอบมันไง
ไม่เคยมีใจเลยสักนิดก็ไม่มี
สูตรระวังสูตร
เฮ้ย
เดี๋ยวป้ายกูล็อก
สรุปแล้วมึงจะห่วงป้ายหรือห่วงกูอ่ะ
มึงอยู่นี่
เดี๋ยวเขาก็รู้พี่ ไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ
แล้วมึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย ลุงลังลุงลังไปหมดเลยมันยังไง
พี่ทำตัวเหมือนพี่สารอัครเสนีมากเลยนะ
อะไรวะภาษานักรักเรียน
วิเกิดไม่ทันแล้วมั้งนะ
ไม่ทันแล้ว
จะบอกนาตยาแดงบุหงามันก็ไม่รู้จักอยู่ดี
ฮะมันยังไง
พี่หนูขอโทษห
ไม่ต้องมาขอโทษกู
นูรักพี่นะ
ไม่ต้องมารักกู
หนูไม่เคยนอกใจพี่เลย
ไม่ต้องมานอก
เรื่องจริงโอ้ย ล
โอ้ยอีวันทอง อีโมลา โอ้ยอีกากี เห็นผู้ชายไม่ได้อีร้อย หัวใจ
โล
เล่นตรงตะปูซะหน่อยนึงเนี่ย
นี่แหละจุดเสียวของกูล่ะ
ยังไงมาฮะ
ไม่มีอะไร
อยู่บ้านซ้อมดีจังเลยพอเอาเข้าจริงบอกเป็นเมียกูเลย
ก็ดุมากเลยจ้ะ
กูบอกแล้วมึงไม่ถูก
ก็มันง
แล้วมึงมาบอกเป็นน้องกู
ง
ไม่ต้องงง ไอ้ ไอ้แยก
มึงทำอะไรน้องมึงเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่กระโปรงมันหลวม
แล้วน้องมึงใส่เกงบอลด้วยนะ
จะไปเตะ
เป็นนักบอลหญิง
อ๋อ
นัดกับพ่อมึงคืนนี้เตะกัน
ไม่ต้องตกใจ ตั้งสติแล้วค่อยตอบ
ฮะ เรียกใครคะ แป๊บนึงนะ
ตายหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย กูจะอยู่ถึงปีหน้าไหมเนี่ย
อย่าพูดถึงปีหน้าเลยอยู่ถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า
มา อยู่ ฮัลโหลฮัลโหล พี่เขาเรียก พี่ที่หลังเรียกทีละคนอย่าเรียกมาพร้อมกันเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิด
ครับขอบคุณสอนรามครับ
สวยเสด็จเลยนะคุณเอ้ย
น้ำเพชรครับขอบคุณสอนรามน้ำเพชรครับ
นางลง
ครับ
ชื่ออะไร
เพคะ
ชื่ออะไร
ชอบกัน
มาใคร กับใคร
สีสัน
เป็นอะไรกับผีชนเป็นอะไร
เป็นเมีย
ไอ้ชน
นั่น
ไม่ห่วงมึงแล้ว
นั่น เห็นตังดีกว่าเมียซะแล้ว นั่น
เป็นอะไรกันแน่วะ ฮะ พูดจากำกวง แน่ใจเป็นอะไร อย่าหัวขาดแล้ววะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอไอ้ผีชนก่อน
มีช้อน
จ๋า
มานี่
ตกใจ
ไม่ต้องมึงลงมา
อ่ะ อุ้ยตะปูเกี่ยว
ยังไงมึงฮะ อยู่บ้านซ้อมดีจังเลยมึงจะฆ่ากูใช่ไหม
ไม่ได้ฆ่า
แล้วมึงชอบนี่ใช่ไหม
ไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบเลย
มึงไม่ได้ชอบแน่นะ เอ๊ะมึงนี่มัน
เฮ้ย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 ไอ้สีชนเฮ้ยไอ้แยก
อ๋อ
มึงทำอะไรน้องมึงเยอะเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่ตรงหูมันหลวม
ใส่ตุ้มหูให้ค่ะ
ไป
ทีหลังไม่เล่นอย่างนี้นะยิงไข่ทำไมก็ไม่รู้
ชื่ออะไร
สันตะวัน
มาใคร
สีสัน
เป็นอะไรสีชน
ไปถามไอ้เหี้ยมันเลย
เฮ้ย ไหนวะ
ตอนนี้แหละมึงแหละ
รู้แล้ว
เอ้า
หญิงก็ลายชายก็ชั่ว
ว่าใครอ่ะ ฮะ
ว่าหมาที่บ้าน
ว่ามาที่บ้านไปเที่ยวมาที่บ้านหมดเลยต้องเอามาเข้าเฝ้าไป
เฮ้ย
เอ้า มาไงเนี่ยพ่อกล้วยวะดี
กล้วยพ่อมึงสิ โอ้ละชอน
เอาเหรอ
อุ้ย รีบมาทำไมแม่ยังไม่ลอยน้ำเลยลูก
ไม่ใช่ชีลอยน้ำ แล้ววิ่งไปไหน เป็นสุนัขหนังกลับ
มึงทำให้พี่กูว่า ยังไงถ้าคนไม่รักจริงๆเขาก็ไม่ทำแบบนี้ให้กันหรอก
พี่
ใจโน
พี่ ด่าที่ว่า ไปเมื่อกี้นี่พี่ขอโทษ พี่ไม่รู้ว่าเธอแพ้คีโม
พี่ หนูแค่เป็นกระเทยหนูไม่ได้เป็นมะเร็ง แค่เป็นกระเทยก็ยังรักษาไม่หายเลยจะเป็นมะเร็งอีกเหรอ
อ่ะ มึงยังไงอะ ฮะเมื่อกี้นี่
ไม่
ไม่อะไร
เมื่อกี้หนูร้อง
ไม่ใช่ลม
หนูเวียนหัวหนูเดินทางมาไกลแล้วหนูแบบเหมือนวูบแบบวูบไม่เลยก็คือไม่ได้คิดอะไรกับเขาสาบานเลย
สาบานให้ตายฟรีที่มึงอะ
พี่หนูรักพี่นะ
ไม่ต้องมารักกู มึงป้าเมื่อกี้นี่บาดใจกูมาก
ดูสิ
แล้วบอกข่าวไม่ดีเข้าอะไร
อยากขี้เล่